นี่ค่ะคุณนาย
อ่ะ ไหน
เดี๋ยวอีฉันจะพามาดูก่อนนะคะ
เล่นเรื่องอะไรเนี่ย ไหนไหนอันเนี้ยเหรอไหนเขียนว่าอะไร
นี่ชีเขียนไว้บวชชีเพราะหนีรัก
บวชชีพระเหนรักเนี่ยนะกรสอนใจอะไรเนี่ยนะ
สอนใจอ่ะนี่
อันนี้ใครเขียน
อันนี้พระเขียน
รู้ได้ไง
นี่ไงอกหักเพราะรักชี
เขาอยู่วัดเดียวกันเลยนะ
อุ้ย อันนี้ต้องไปจะเนนมาเขียนไว้ที่
อะไรอ่ะ เฮ้ย เนนซนขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหเนนบวชภาคฤดูร้อนบนยังลิงยังภาค
ไหนเนนเขียนว่าอะไรอ่ะ
เนนไม่เกี่ยวเจียวยังเล็ก
เอ็นดู
อันนี้คนดูมาเขียนไว้ที่หน้า
เฮ้ย คนดูซนขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่คนดูบวชภาคฤดูร้อนบน
เฮ้ย มาบวชอะไรกับเนนนะไหนคนดูเขียนว่าอะไรอ่ะ
ฉันรักตัวตลก
ไม่อ่านให้หมดล่ะ
หมดแล้ว
อ่านให้หมดเนี่ย
มาไหนอะ ไหนอะ
พระเอกด้วย
อ๋อเถาวัลย์มันบัง
ตัดทิ้งแม่งเลยเนี่ย เถาวัลย์เนี่ย ไปรับรางวัลเอ้ยเดี๋ยว
อะไรอะ
ใครอยู่นะไปขอน้ำก่อนแล้วค่อยไป
ชีกินครีมแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะมีใครอยู่ไหมขอน้ำดื่มหน่อยแม่ชงแม่ชีอะไรอยู่ไหม
แม่ชี แม่ชี
โอ้โห
ว่าไงคะคุณพี่คะ
มาบวชดีแล้วครับอย่าไปอยู่รวมกับมนุษย์เขาเลย
ไม่ใช่ทีค่ะ
ออกห่างแล้วใคร
มาถือศีลค่ะ
มาถือศีล
มาทำอะไรคะเนี่ย
หน้าตาไม่น่าเป็นคนอยากคุณเท่าไหร่นะเรา
นี่บวชพระเขาต้องท่องนะโม
อยาก
แต่แม่ชีเนี่ยไม่ต้องท่องนะโมนะ
ให้ท่องอะไร
ท่องว่าอันน้องอันน้อง
แบนห้ามพูดไม่หยาบ
สวัสดีจ้ามีอะไรหรือเปล่าจ้า
สวัสดีครับสวัสดี
เฮ้ยขอน้ำขอน้ำ
ขอน้ำขอน้ำอะไรครับ
ขอน้ำพอดีว่า
มีคน
ฉันก็มาอาศัยเขาเหมือนกันนะจ้าเออเอางี้ก็แล้วกันนะจ้าคุณกับเพื่อนคุณเข้าไปนั่งข้างในดีกว่าฉันจะกลับแล้วจ้ารีบไปเถอะจ้ะพี่
ข้างในเลยค่ะ ไปจ้ะ
เอ้ย
ยังไม่ได้กินอะไรเลยอะ
ไม่ต้องรอแม่ชีแล้วรีบไปดีกว่าเกรงใจเขาด้วย
ยังไง ขอน้ำ
พ่อมาให้
คุณคะเข้าไปนั่งข้างในกัน
ก้านตอง
พี่สันติ
เฮ้ย
พี่สันติ
ก้านตองมาอยู่ที่นี่ได้ไง
ออกไปเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ทำงี้ได้ยังไงนั่นต่อ
ทำไมเล่า
ไม่ได้ไปให้เขาแตะเนื้อต้องตัวได้ยังไง
ก็นี่ไงพี่สันติเราตามหามาตั้งนานแล้วไง
เฮ้ย
นั่นต่อผู้ชายไว้ใจยาก
อะไรอะ
เอ้า
ไอ้ข้าว
ทำไมเล่า
จำไม่ได้เหรอ
อะไร
อะไร
เขาบอกว่าจะไปแค่5 เดือนนี่10 ปีแล้วนะ
เอ้าแล้วยังไงกันเล่าแต่ว่าเราก็เจอคนแล้วนี่
จะมาหลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออเอาไงดี
แล้วพี่จะให้ฉันทำยังไง
โกหกไปก่อนไม่ต้องบอกว่าเป็นก้านตอง
จะดีเหรอพี่
ก้านตองไม่ใช่กลิ่นตดนะ
เปลี่ยนกลิ่นเธอะ เปลี่ยนได้แล้วนะ
ชื่อใช่ไหม
หมายถึงกลิ่นเธอ ก็ได้
ก้านตอง
ยอมให้
ต้องเปลี่ยนชื่อ
มาที่นี่ได้ยังไงก้านตองพี่ไม่คิดเลยว่าพี่จะมาเจอก้านตองที่นี่
ชื่ออะไรดีชื่ออะไรดี
รับรางวัลก่อนไปเลยก้านตอง เห็นไหมใช่ก้านตองจริงๆไม่งั้นจะเดินมารับรางวัลเหรอ
ไม่ใช่ เรื่องเงินเงินทองทองอ่ะเธอ
ขอบคุณครับขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ซ้อมพี่ตองนะคะ
จำได้นี่ก้านตองนะแล้วก็ คนนั้นน่ะ โอ้โหไม่เจอตั้งหลายปีรูปร่างไม่ดีขึ้นเลยนะ รูปร่างยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
เออ
ใจเสียหมดเลย
โอ้โห คุณสองคนเนี่ย
ไหมคะ
ทำไม
เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยจำไม่พลาดแน่นอนอย่างไรก็ก้านตองกลิ่นตด
นี่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เอ๊ะ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่ฉันไม่ได้มีชื่อว่าก้านตอง
ถ้าคุณไม่ได้ชื่อก้านตองแล้วคุณมีชื่อว่าอะไรล่ะครับคุณผู้หญิง
ฉันชื่อ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
ชื่ออะไรครับ
ฮะ อ่ะฉันชื่อ
บอกไปก่อน
จะถุยก็ถุยเลยมัวแต่ขำ
เออ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อ
ทำไมไม่เหมือนเดิม
เหมือนสำลักน้ำเลยนะ
คุณมีชื่อว่า
มาขำอะไรตอนนี้เล่า
นี่คุณอย่ามาล้อเล่นเลยก้านตอง
ฉันไม่ได้ล้อเล่น
พี่จำได้ก้านตองงอนพี่ก้านตองคิดว่าพี่มีแฟนใหม่ไปแล้วใช่ไหมเพราะพี่เคยให้สัญญาไว้ว่า5
เอ๊ะ
เดือนพี่จะมาสู่ขอก้านตองแต่งงาน
พูดไม่รู้เรื่องหรือไง
แต่พี่เชื่อว่าตอนนี้ก้านตองน่ะต้องสืบข่าวจนรู้แล้วว่าตอนนี้แม่ต่อมแล้วก็พี่ราตรีเขาตายจากโลกนี้ไปแล้ว
โอ๊ย
พี่เนี่ยก็เลยเอามาตามแก้แค้นให้กับแม่กับพี่ ให้กับพี่ราตรี
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้มีชื่อว่า
และจนวันนี้พี่มาเจอก้านตองก้านตอง
เอ๊ะ
พี่กล้าสาบานเลยว่าพี่ยังรักก้านตองและก้านตองคือผู้หญิงคนเดียวในใจของพี่
หยุดพูดได้แล้ว
ห่างไปนานใช่ไหม
นี่
ได้ถ้าอย่างนั้น
ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
มาลื้อฟื้นความทรงจำสักหน่อยเอาข้างซ้ายหรือข้างขวาก่อนดี
เฮ้ย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ จะบ้าหรือไงมันในวัดในวา
ยังไงก็เนี่ยคือก้านตอง
อยู่เดี๋ยวนี้นะนี่นะจ้า
ข้างนี้แล้วกันนะ
ฉันบอกให้หยุด
โอ้ยก้านตอง
มาทำเรื่องบัตรสีบัตรเถลิงในวัดฉัน